สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูยุพา ในหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด พูดเพราะ เรื่อง เรียนรู้วรรณยุกต์และเครื่องหมาย จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อหนึ่ง บอกความหมายของเครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์สำคัญที่มักพบเห็นในชีวิตประจำวัน ข้อที่สอง บอกและเขียนวรรณยุกต์และเครื่องหมายที่ปรากฏในเรื่องได้ ข้อสาม คัดลายมือได้สวยงามถูกต้องเป็นระเบียบ วันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ เราไปรับชมกันเลย
อักษรต่ำ สระ วรรณยุกต์ และเครื่องหมายไม้ยมก สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับอักษรต่ำ สระ วรรณยุกต์ และเครื่องหมายไม้ยมกกัน พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลย
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนบากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกัน พยัญชนะ สี่สิบสี่ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะ สี่สิบสี่ตัว
วันนี้มีอักษรต่ำมาแนะนำให้น้องๆรู้จักกัน แต่ก่อนที่จะไปรู้จักกับอักษรต่ำ เรามาทบทวนอักษรกลางและอักษรสูงกันดีกว่าครับ อักษรกลาง กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง อักษรสูง ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอสันฐาน ถอถุง หอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ อักษรต่ำคือพยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติเป็นเสียงต่ำ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว ประกอบไปด้วย คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก เราได้เรียนรู้พยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำกันไปแล้ว น้องๆคนเก่งลองมาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับสระกันบ้างนะครับ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือสระอำ น้องๆลองสังเกตเสียงที่เปล่งออกมาแล้วออกเสียงพร้อมกันนะครับ อำ แล้วยังมีใครจำได้ไหมครับว่าสระอำเขียนยังไง ถ้าอย่างนั้นเราลองไปทบทวนการเขียนสระอำกันนะครับ สระอำสามารถเขียนได้ดังนี้ครับ แล้วถ้าเราเอาพยัญชนะอักษรต่ำมาผสมกับสระอำจะได้เป็นคำอะไรบ้างนะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ ทำ หมายถึง กระทำ ประกอบขึ้น ผลิตขึ้น สร้างขึ้น ก่อขึ้น ตัวอย่าง เช่น พลอยกำลังทำการบ้าน รำ หมายถึง แสดงท่าเคลื่อนไหว โดยมีลีลาและแบบท่าเข้ากับจังหวะเพลงร้องหรือเพลงดนตรี ตัวอย่าง เช่น เพลินกำลังรำอยู่บนเวที มาดูสระต่อมากันเลยนะครับ สระที่เห็นอยู่นี้คือสระเอา น้องๆลองสังเกตเสียงที่เปล่งออกมานะครับ เอา คนเก่งจำได้ไหมครับว่าสระเอาเขียนยังไง ถ้าอย่างนั้นเราลองไปทบทวนการเขียนสระเอากันนะครับ สระเอาสามารถเขียนได้ดังนี้ครับ คราวนี้เราลองเอาสระเอามาผสมกับพยัญชนะอักษรต่ำกันนะครับ เงา หมายถึง ส่วนที่มืดเพราะมีวัตถุบังแสงทำให้แลเห็นเป็นรูปของวัตถุนั้น ตัวอย่าง เช่น ต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาแก่บ้าน เทา หมายถึง หม่นๆอย่างสีขี้เถ้า เรียกว่า สีเทา ตัวอย่าง เช่น คุณพ่อใช้สีเทาทาบ้าน มาดูสระต่อมากันเลยนะครับ นั่นก็คือ สระเอะ น้องๆลองสังเกตเสียงที่เปล่งออกมานะครับ เอะ เรามาทบทวนการเขียนสระเอะกันนะครับ สระเอะสามารถเขียนได้ดังนี้ครับ เราลองเอาพยัญชนะอักษรต่ำมาผสมกับสระเอะกันนะครับ เละ หมายถึง เปื่อยหรือแหลกเหลวจนไม่เป็นรูปเดิม ตัวอย่าง เช่น พัดทานข้าวหกเละเทะ เกะกะ หมายถึง กีดขวางไม่เป็นระเบียบ ตัวอย่าง เช่น ก้องวางของเกะกะจนคุณแม่โกรธ และสระตัวสุดท้ายที่เราจะมาดูกันคือ สระแอะ น้องๆลองสังเกตเสียงที่เปล่งออกมานะครับ เสียงเป็นยังไงครับ ใช่แล้วครับ เสียงสั่น เก่งมากครับ ลองออกเสียงอีกครั้ง แอะ เรามาทบทวนกันนะครับ ว่าสระแอะเขียนยังไง สระแอะสามารถเขียนได้ดังนี้ครับ คนเก่งมาดูกันนะครับว่าถ้าเอาพยัญชนะอักษรต่ำมาผสมกับสระแอะจะได้คำว่าอะไร จากตัวอย่างต่อไปนี้ แซะ หมายถึง เอาเครื่องมือแบนๆเช่นตะหลิวหรือเสียมแทงเบาๆโดยรอบแล้วช้อนขึ้นให้หลุดล่อนจากที่เดิม ตัวอย่างเช่นพ่อแซะหญ้ารอบต้นไม้ แทะหมายถึงเอาหน้าฟันกัดให้หลุดออกมาทีละน้อยๆ ตัวอย่างเช่น พัดกำลังนั่งแทะข้าวโพด เรามาเรียนรู้เรื่องวรรณยุกต์กันนะครับ คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับรูปวรรณยุกต์กันบ้างนะครับ เริ่มจากไม้เอก มาดูกันนะครับว่าไม้เอกเขียนยังไง เรามาดูตัวอย่างคำที่มีไม้เอกกันนะครับ เช่น พ่อ หมายถึงชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก คำที่ลูกเรียกชายผู้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดู ตัวอย่างเช่น พ่อพาภูผาไปหาใบโบกและใบบัว แม่ หมายถึงหญิงผู้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดูลูก คำที่ลูกเรียกหญิงผู้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดูตน ตัวอย่างเช่น แม่พาฉันไปซื้อของที่ตลาด ไม้โท ไม้โทเขียนยังไงนะ เรามาดูวิธีการเขียนกันดีกว่าครับ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีไม้โทกันนะครับ เช้า หมายถึงเวลาระหว่างรุ่งสว่างกับสาย เวลาตั้งแต่รุ่งสว่างถึงเที่ยง ตัวอย่าง เช่น พลอยมาโรงเรียนแต่เช้า
เล้า คอกสำหรับให้สัตว์อยู่อาศัย เช่น เป็ด
ตัวอย่าง เช่น พ่อเลี้ยงเป็ดไว้ในเล้า ไม้ตรี เรามาดูวิธีการเขียนไม้ตรีกันนะครับ โต๊ะ หมายถึงที่สำหรับวางของต่างๆ ตัวอย่างเช่น ห้องนี้มีโต๊ะทำงานเพียง สองถึงสาม ตัว ไม้จัตวา เรามาดูวิธีการเขียนไม้จัตวากันนะครับ ตัวอย่างคำที่มีไม้จัตวา เช่น กระเป๋า หมายถึง เครื่องใช้รูปคล้ายถุง ทำด้วยหนังบ้าง ผ้าบ้าง สำหรับใส่ของต่างๆ ใช้คาดเอวก็มี ติดอยู่ที่ตัวเสื้อหรือกางเกงก็มี ใช้หิ้วก็มี แบบสะพายหลังได้ ตัวอย่างเช่น พลอยใช้กระเป๋าใส่หนังสือไปโรงเรียนทุกวัน และเครื่องหมายที่อยากแนะนำให้น้องๆรู้จักในวันนี้คือ ไม้ยมกครับ เครื่องหมายนี้ใช้ในกรณีที่ต้องการซ้ำคำหรือข้อความนะครับ เรามาดูวิธีการเขียนไม้ยมกกันนะครับ ตัวอย่างประโยคที่ใช้ไม้ยมก เช่น เด็กๆเดินไปโรงเรียน ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ สนุกกันไหมครับน้องๆ รู้จักกับพยัญชนะอักษรต่ำ สระ วรรณยุกต์ และเครื่องหมายแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หลังจากที่เด็กๆชมคลิปวิดีโอแล้ว คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆฝึกอ่านทบทวนกันด้วยนะคะ จะได้อ่านคล่องๆและอ่านได้เก่งมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำ ซึ่งเป็นรูปภาพแล้วก็เติมคำตอบตามหัวข้อที่เขาให้มานะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วค่อยนำมาส่งคุณครูวันที่นักเรียนมาเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ